สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนพับเครื่องบิน F สิบห้า เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ร่อนดีมากเลยค่ะ และวิธีการพับไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะ ขั้นตอนแรกก็เตรียมกระดาษ เอ สี่ มาแบบนี้ค่ะ แล้วทำการพับครึ่งกลางทางยาวได้เลย นี่นะคะ ก็ทำการรีดขอบด้านล่างได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วกางออกค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ พับมุมด้านข้างเข้ามาค่ะ จะฝั่งไหนก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ทำการรีดขอบได้เลย อีกข้างหนึ่งก็พับเข้ามาเหมือนกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพับส่วนปลายนะคะ ลงมาให้ส่วนปลายแหลมๆนะคะ ตรงกับขอบกระดาษด้านล่างค่ะ นี่นะคะ โดยจัดให้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางค่ะ แล้วก็ทำการรีดขอบด้านบนได้เลย ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะพับย้อนกลับขึ้นไปให้ตรงกับเส้นตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ พับมาให้ถึงมุมตรงนี้เลยแล้วก็ทำการรีดได้เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะดึงย้อนกลับขึ้นไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วพับมุมด้านข้างเข้ามาเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนรอบแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการรีดได้เลย โดยเราจะรีดมาถึงแค่จุดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลย พับด้านข้างเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็ทำการรีดได้เลยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการกางขึ้นแบบนี้ค่ะ กางออกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วพับกระดาษด้านในเข้ามาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการพับตามรอยเดิมเลยนะคะ พับลงมาแล้วก็พับย้อนขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะดันกระดาษเข้ามาแบบนี้ค่ะ เราจะพับด้านในเข้ามาแบบนี้นะคะ ส่วนขอบด้านล่างเราจะใช้นิ้วดันเข้าไปค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆกดด้านบนลงมาค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะแล้วก็ทำการรีดได้เลยค่ะ จุดสังเกตนะคะ คือตรงนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ทำแบบนี้เลย พับมุมด้านบนเข้ามานะคะ ขอบด้านข้างเราจะใช้นิ้วดันเข้าไปค่ะ แล้วค่อยๆไล่ขอบของกระดาษให้เป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะเปิดขึ้นทีละข้างนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วดึงกระดาษส่วนที่อยู่ด้านในออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วพับย้อนกลับไปแบบนี้นะคะตัวนี้ก็จะตามรอยที่เราพับไว้เลย นี่นะคะ ส่วนด้านบนก็พับเข้ามาแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รีดตามรอยเดิมเลยค่ะ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยนะคะ ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วพับย้อนกลับมาด้านหลังตามรอยพับเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านบนก็ทำเหมือนกันเลย พับเข้ามาตามรอยเดิมเลยค่ะ แบบนี้เลย ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะพับขอบด้านข้างขึ้นมานะคะ โดยให้ส่วนปลายแหลมๆตรงนี้นะคะ ตรงกับขอบกระดาษด้านบนค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็รีดไล่มาจนสุดขอบของกระดาษเลยนะคะ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยค่ะ พับขึ้นมาให้ขอบกระดาษเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ จุดสังเกตนะคะ ก็คือเมื่อพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นเส้นตรงเลยค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราจะหมุนกระดาษมาในลักษณะนี้นะคะ ให้ส่วนปลายแหลมๆนะคะ หันมาหาตัวเราค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพับตามรอยเลยนะคะ แต่ว่าเราจะพับย้อนกลับเข้าไปด้านในค่ะ นี่นะคะ เราจะพับขอบกระดาษส่วนนี้เข้าไปเก็บด้านในนะคะ แบบนี้เลย ดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้างนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำการพับย้อนกลับเข้าไปด้านใน ตามรอยที่เรารีดไว้เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ เมื่อพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นขอบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นตรงค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วเราก็หันกลับมาหน้าเดิมนะคะ แล้วพับมุมตรงนี้นะคะ เข้ามาให้ส่วนปลายแหลมๆตรงนี้นะคะ ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ แล้วก็ทำการรีดขึ้นไปด้านบนเลย อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยค่ะ ให้ส่วนปลายแหลมๆตรงนี้นะคะ ตรงกันค่ะ แล้วก็ทำการรีดขึ้นไปได้เลย ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำการพับครึ่งเลยค่ะ โดยประกบทั้งสองข้างเข้าหากันแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ทำการค่อยๆรีดไปแบบนี้ค่ะ จัดส่วนปีกทั้งสองข้างให้เท่ากันนะคะ นี่ค่ะ แล้วรีดขอบด้านล่างได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็ทำการพับปีกลงมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงมุมนี้พอดีเลยนะคะ แล้วก็ไล่ไปด้านหลังได้เลยค่ะ โดยเส้นจะเป็นเส้นเฉียงแบบนี้นะคะ ก็คือจะเฉียงขึ้นแบบนี้เลย นี่นะคะ ส่วนท้ายของจรวดจะกว้างกว่านะคะ นี่ค่ะ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการรีดได้เลยนะคะ แล้วเราจะพับย้อนกลับมาแบบเดิมก่อนนะคะ แล้วจับในลักษณะนี้ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดตกแต่งปีกให้มีลักษณะคล้ายกับ F สิบห้า ค่ะ ตัดแบบนี้เลยนะคะ น้องๆทำไปพร้อมกับพี่อ้อมเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการกางปีกออกได้เลย แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะพับปีกส่วนท้ายค่ะ เข้ามาแบบนี้เลย ถึงมุมที่เราตัดตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เส้นด้านในค่ะ แล้วพับขอบกระดาษเข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยให้ขอบนะคะ ตรงกับเส้นด้านในค่ะ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ พับเข้ามาแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็กางขึ้นค่ะ นี่นะคะ แค่นี้นะคะ เครื่องบิน F สิบห้า ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องๆก็ลองนำไปพับเล่นดูกันนะคะ